สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับรอบนี้น่าจะ reset ไวนะดูบอลยูโรจบนะครับคู่โปรตุเกสตุรกีนะก็ reset เรียบร้อยอ่ะน่าจะ reset ประมาณสักเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนกว่าๆนะเดี๋ยวเปิดกาชากันนะครับก็ต้องวางแผนการเปิดกาชาดีๆนะเพราะว่าเดือนหน้านะครับได้ข้อมูลมาแล้วว่าability ใหม่ก็คือความสามารถใหม่นั่นเองนะคิดว่าน่าจะไปตกกับตัว แสงมืดใหม่ซึ่งน่าจะเป็นแสงใหม่นั่นแหละส่วนจะเป็นลาลาลอยไหมนะตามที่ทำคลิปเมื่อวานเนี่ยคืออย่างที่บอกนะว่ายังยืนยันไม่ได้แบบ 100% นะครับว่ามันจะออกมาหรือเปล่าคือเราเห็นมันมีการทดสอบจริงนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะนำมาใช้เลยไหมนะประกอบกับข้อมูลเกมที่โอ้โหรู้มาแบบนานมากแล้วนะครับว่าทิศทางเกมเนี่ยของปลายปีนี้คือรู้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับว่าทิศทางทางคอมโบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาซึ่งก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วจะดีหรือไม่ดีนะอันนี้ต้องเฝ้ารอติดตามเลยนะครับส่วนของเกียร์ก็เดือนหน้าก็น่าสนใจอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันก็มีโดนแน่นอนส่วนจะมีเกียร์ชิ้นใหม่โผล่เข้ามาไหมอันนี้ไม่รู้เลยคือเขาก็ไม่ได้บอกจริงนะอย่างที่รู้นะครับว่าหลังๆในญี่ปุ่นก็จะเคี่ยวมากๆเรื่องของข้อมูลเหมือนแบบถ้าเขาอยากทำเขาจะทำของเขาเองอ่ะเขาจะบอกของเขาเองนะส่วนของทางไทยก็เรียกได้ว่าบางทีก็รู้นะครับอาจจะบอกได้บ้างเล็กน้อยหรือบางอย่างก็อาจจะยังบอกไม่ได้อาจารย์ก็ค่อยๆรอดูข้อมูลแล้วกันนะว่าอะไรที่เขาจะบอกได้ผมก็รีบเอามาบอกอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้มาเปิดกาชากันนะนะก็อยากได้ทั้ง Ranger ทั้งเกียร์อยู่นะครับแต่ก็ต้องแบ่งเปิดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทนะครับเป็นเว็บครบวงจรนะครับนิโนช็อปแล้วเพจขายดีเกมเรนเจอร์นิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันหมดครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสาย ID ห้ามพลาดไปดูบนเว็บได้เลยครับ ID เพียบเลยนะครับส่วนที่เพจนะครับก็ขาย ID ไปเหลืองเว็บ3 ID สะอาดนะไปเลือกได้เลยครับโคโลโบดิจิมอนก็มีนะโคโลโบเก่าสั่งมืดเก่าอยากได้แบบไหนครับไปจัดที่เพจได้เลยครับส่วนใครที่ซื้อ ID นะครับหรือว่าได้ ID จากบนเว็บไปนะให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ID เลยนะครับที่เพจก็ติดตามไปด้วยนะสาย ID ก็ไปดูกันได้ครับมีอัปเดต ID อะไรเข้ามาก็จะได้ไปติดตามนะครับส่วนคนที่เล่นการใหม่ๆอยากเข้ากลุ่มพูดคุยนะเป็นกลุ่มพูดคุยหลักแสนเลยนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะครับเพจขาย ID นิโนช็อปนะแล้วก็กลุ่มพูดคุยหลักแสนนะครับก็ไปตามลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาครับเปิดกันนิดนึงนะ ไม่มีอะไรให้เหลือแล้วครับพี่นะครับID หลักของผมเนี่ย โอ้ยกดรับแล้วมันจะดวงไม่ค่อยดีนะน่าจะมาร์ท3แล้วแหละเพราะว่าหลังๆคือ ID หลักผมอะเล่นน้อยก็มาร์ท3นะครับคือหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่าบอท จะมีบอทโหดโผล่เข้ามา <laughs> ค่อนข้างจะเยอะเมื่อวานทำคลิปให้ดูอ่ะคือมันจะปรับปนกันไปนะมันไม่ใช่ว่าบอทจะโหดแบบทั้งตลอดอะที่เจอนะคืออย่างที่บอกว่ามันต้องมีประเภทที่ว่า Ranger โอ้ยดูเวลก็ไม่ได้เยอะ Ranger ดูก็ไม่น่าจะเก่ง combo ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายครับปรากฏว่าเกียร์ก็ไม่ได้ดีด้วยนะปรากฏว่าแพ้เฉยเลยนะไอทีมโหดๆเกียร์โหดๆ combo ดีๆเนี่ยชนะมารัวๆนะอ่ะคลิปเมื่อวานลองไปดูครับพอมาเจอทีมที่แบบโอ้ชนะแน่นอนหวานหมูเลยครับปรากฏว่าหงายหลังเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคือบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องที่ผู้เล่นเนี่ยเขา feedback นานแล้วครับหลายปีแล้วครับเขาก็จัดให้พอจัดให้เราเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ไม่ชอบนะครับแต่ผมมองว่ามันดีนะสำหรับคนที่แบบ ลองคิดสภาพดูนะถ้าบอทมันงี่เง่าแต่ของบางคนก็ยังเป็นอยู่นะคือลีกไม่สูงเนี่ยบางทีบอทก็ ไม่เอาอะไรเลยไม่สู้เลยนะครับก็มีอยู่เหมือนกันมันก็ปรับปนกันไปคือลองคิดสภาพดูว่าถ้าบอทมันเน่าตลอดเวลาเนี่ยตั้งรับเราแดงเถือกเลยนะนะครับแล้วเราก็ต้องเสียเวลามาเล่นเองเพื่อที่จะกู้คะแนนคืนผมก็เลยมองว่าบอทโหดเนี่ยแหละดีเราจะได้ฝึกเกมเล่นเองด้วยหรือหาทางออกเป็นบินเป็นอะไรก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะส่วนบินลาลอยก็ทำคลิปบอกไปเมื่อวานก็ลองมาดูแล้วกันนะครับเปิดกาชากันนะครับ ตั๋วมีเท่านี้หรอเดี๋ยวตั๋วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ ผมต้องเอาตั๋วอะไรจัดตรงนี้อีกโอ้เดี๋ยวมีตั๋วตรงนี้อีกโอเคเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ ลุ้นกันนิดนึงครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะวันจันทร์ที่24นะครับก็ กิจกรรม SNS Collabo นะตั๋วกาชา 15 ใบนะก็ยังอยู่ในช่วงเพิ่มเรทคู่เทพนะ อ่ะลุ้นกันครับ อยากได้ไทจิเท่านั้นนะครับยามาโตะได้2ตัวแล้วผมก็ทำเป็นบวก1นะเดี๋ยวได้ยามาโตะอีกก็ทำเป็นบวก2นะครับ3รอบขอให้ได้เสียวหน่อยสิ โอ้โห คือจริงๆนะไอ้พวก Ranger ที่มันแบบ ถึงแม้ว่าเป็นตัวปกติแต่ที่ใช้ได้ดีมันก็มีเยอะนะ อย่างพวกบาวฉลามอย่างเงี้ยก็ใช้ประโยชน์ได้ครับพวกมูนกีตาร์อย่างงี้นะ นะครับบาวไอดอลแซลลี่ไอดอลนะครับ เนี่ยแล้วมันออกแบบเนี้ย ก็น่าปวดหัวอยู่เหมือนกันนะคือจริงๆผมก็อยากสะสมไอ้พวก Ranger ที่มันแบบพอจะใช้ประโยชน์อื่นๆได้อะเราก็จะได้นำมารีวิวนำมาทดสอบนะแต่พอไปได้พวกโอ้ Ranger พวกนี้หัวจะปวดเลยนะครับ แต่ก็สู้นะคือทีมไอดีหลักของผมก็แบบ เหนื่อยนะมูนดูยังโอ้โตค่อนข้างเก่าแล้วถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับเกียร์เดี๋ยวเปิดกันนิดนึงนะครับ ไอที่ผมต้องการเกียร์แบบไหนดีนะครับ ไฟอัปเกรดธาตุโอ้โอเคนะ น้ำเหรอ เฮ้ยก็ได้อยู่นะถ้าเป็นดิจิไวท์เฮ้ยดิจิไวท์มันออกเยอะกับหมวกทาเครุนะ ผมเปิดตู้นี้ดีกว่า นะครับเพราะว่าทั้งน้องเชอปางนะครับ ก็เปิดได้นะ เห็นเปิดได้แบบโอ้โหอยากได้บ้างครับอ่ะลองสักสองรอบนะครับเกียร์อ่ะอันนี้นิดนึงคือเห็นคำถามมาก็แบบ เศร้าใจนะครับคือผมเนี่ยมีช่วงที่เปิดกาชาก่อนอันนี้สักพักหนึ่งอ่ะพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าเกียร์เนี่ยนะครับกรกฎาคมโอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็โอเค เฮ้ยโอเคว่ะสายฟ้าว่องไว stun ผมมีตัวอะไรบ้างวะเดี๋ยวไปขุด Ranger ตัวเก่านะมาใส่เกียร์นี้นะอ่ะก็ถือว่าพอได้นะอันนี้ถือว่าได้อยู่นะนะครับกรกฎาเนี่ย summer นะครับ summer ก็มีเกียร์โดนแน่นอนครับก็คือ ลูกบอลชายหาดนะครับส่วนน้องๆเห็นมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาทุกวันเลยนะคือก็มีคนตอบให้แล้วนะเขาน้องก็ยังถามอยู่นะครับว่าเกมจะมีการทำเกียร์7ดาวใหม่ออกมาไหมนะครับตอบคือไม่มีเพราะว่ามันเข้าสู่เกียร์8ดาวแล้วนะครับคือถ้าทำ7ดาวเนี่ยอาจจะทำคือไม่น่าจะทำแล้วเท่าที่ดูเนี่ยไม่มีอะไรแล้วที่จะเป็น7ดาวเหมือนประมาณว่า ตอนยุค7ดาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำ6ดาวออกมาใหม่นะครับหรือพวก6ดาวโคโลโบเก่าๆที่มันยังโหดๆอ่ะนะครับคนก็จะแบบว่าอ้าวทำไมไม่ทำ6ดาวโหดๆไม่ทำแล้วนะครับมันเข้าไปสู่ ยุค7ดาว8ดาวแล้วนะของเก่าก็จะไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าทำก็จะทำเป็น8ดาวอย่างเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอา7ดาวไปทำไมนะในเมื่อ8ดาวจริงๆก็ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมี skill บวกเข้ามานั่นเอง นะครับอ่ะกรกฎา summer นะมีเกียร์ใหม่มาหรือเปล่าไม่รู้นะครับสิงหา collabo อาวุธ8ดาวอ่ะใครอยากได้โดนแน่นอนครับก็กรกฎา summer นะครับสิงหา collabo อาวุธ8ดาวครับกันยาจันทราเนี่ยก็ถามมากันยาจันทราโหพูดปากเป็ดปากแฉะจริงๆนะตุลา collabo อาวุธจะวนมาไปที่7ดาวนะครับส่วนพฤศจิกาเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็ธันวาก็แน่นอนคริสต์มาสนะครับอ่ะส่วนกันยา10 ปีครึ่งเนี่ยจะมีเกียร์ทำไหมเขาก็ยังไม่รู้ข้อมูลผมก็ไปถามอยู่เหมือนกันแล้วผมก็แค่ลุ้นแค่ว่า ไม่อยากให้แผ่วอ่ะคือ10 ปีมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแผ่วนะกลัวจะมาแผ่วปลายปีครับโดยปกติจะไม่ค่อยแผ่วเท่าไหร่ อยากให้มีแต่ของดีๆเข้ามานะ เราลงเตรียมปอถูไถโอ้ก็ยังไม่ออกครับ อ่ะอย่างนี้ครับคือผมก็จะแบ่งเปิดนะคือรูบี้มีก็จริงครับแต่ว่าเป้าหมายเดือนหน้าก็มีนะเพราะว่าผมอยากได้ตัวแสงมืดใหม่อย่างน้อยถ้าเกิดมันโหดหรืออะไรนะอย่างน้อยก็มีรีวิวนะกบม่วงนี่เตรียมพร้อมเรียบร้อย70ตัวโอ้โหบอกเลยออกมาหลายๆตัวเลยนะเดี๋ยวว่าทำ9ดาวแม็กเลยนะครับ มาเปิดกันต่อ ID 5 นะครับ 5 เนี่ย ช่างใจจริงๆนะครับแต่ว่า Ruby มันมีไม่เยอะนะด้วยความที่ว่า ID 5 เนี่ยผมยังตามล่าหาเกียร์ ตี skill โดนแน่นอนอยู่เลยนะครับID นี้ยังไม่มีโดนแน่นอนสัก ID หนึ่งนะ อัปเกรดธาตุนี่มีแล้วครับก็เลยคิดว่า ID นี้จะไม่เปิดเกียร์ไปเปิดเดือนหน้า เพื่อให้ได้มีโดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่งนะฉะนั้นก็เอา Ranger นะครับ มาลุ้นกันครับจะออกสักหน่อยไหม นี่คือวางแผนผมก็วางแผนตาม step อยู่เหมือนกันนะอย่างเห็นข้อมูลมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวแสงมืดใหม่มี ability ใหม่นะครับก็น่าจะเก่งนะครับ น่าจะโหดก็เตรียมพร้อมไปเปิดดีกว่านะ ยกระดับทีมนะครับ อย่าง ID นี้ครับจริงๆก็อยากเปิดเกียร์ของเดือนนี้แหละแต่ว่าเดือนนี้ไม่มีโดนครับและ ID นี้มันก็ยังไม่มีโดนด้วย ก็เลยต้องไปเปิดเดือนหน้านะ นะครับส่วนจะเก็บไปเปิดเดือนไหนคำถามนี้ก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่ความชอบผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ คือ อย่างคริสต์มาสเนี่ยคนจะอวยเยอะเป็นพิเศษสาเหตุเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยมันมี5ดาวนะครับคือกระดิ่งมันยังดีมากๆครับคาถาคริสต์มาสนะครับเกียร์6ดาวนะก็ยังดีมากๆคือมันมี5ดาวแล้วมันก็จอกเยอะมันก็จะมีแค่จุดนั้นแหละแต่ส่วนเกียร์อื่นๆเนี่ยจริงๆของคริสต์มาสเนี่ยก็น่าสนใจมากที่สุดนะเพราะว่า โดนแน่นอนขวานใช่ไหมขวาน8ดาวทำใหม่นะครับแล้วก็ธนูนะครับธนูคริสต์มาสพวกนี้ยังเป็นของดีมากๆนะครับช่องกลางก็ดีที่เพิ่งทำมาใหม่ของปีที่แล้วของคริสต์มาสปีที่แล้วถุงเท้าใช่ไหมก็ดีดีอยู่หลายชิ้นนะฉะนั้นถ้าเกิดจะแบบเน้นๆหน่อยก็อาจจะคริสต์มาสก็ได้นะ ดูแล้วมันจะคุ้มสุดใช้คำนี้ ใช้คำว่าคุ้มสุดดีกว่าจะบอกว่าออกหรือไม่ออกเราไม่แน่ใจนะ อ่ะ60 ruby ผมเปิด Ranger อันนี้ อยากได้ครับ และ300เดี๋ยวไปเปิดแสงมืดกันเดือนหน้านะครับส่วนตัวปกติก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า ability มันจะไปลงที่แสงมืดใหม่ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นแสงใหม่หรือว่าจะลงตัวปกติด้วยนะซึ่งตรงรอบธาตุน้ำนี่ไม่ค่อยอยากหวังอะไรมากแต่ว่านึกถึงเจสกาบัตเต็ตก็โอเคนะ ธาตุน้ำตัวใช้ดีนะครับธาตุไฟ โอ้โหรอเรือเนี่ยแล้วเนี่ย เขมรเหรอมีป่ะ Ranger เขมร โอ้โหตะบองเพชรอ่ะไม่ออกครับ มาเปิดกันต่อ ID 7 นะครับ ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็ ทั้งใจเยอะจริงๆนะ ID นี้เนี่ยโดนแน่นอนถือว่ามี ค่อนข้างเยอะนะครับกบม่วงอ่ะพร้อมเอาไปเปิดเดือนหน้าดีกว่าอ่ะเดือนนี้ตั๋วเอาเปิดไทจินะครับโดนแน่นอนเนี่ยเดือนหน้าจะเป็นชินิบอลชายหาดนะครับ ส่วนจะทำใหม่มาไหมไม่รู้ครับอันนี้มีโดนแน่นอนอยู่2ชิ้นนะครับ3ชิ้นเฮ้ยไอ้นี้โอ้โห4ชิ้นโอ้โหเนี่ยในคริสต์มาสเนี่ยพวกนี้เป็นของดีโอ้โหไอ้นี้ ทีนี้ไม่ต้องเปิดเกียร์แล้วล่ะนะ โอ้โห แต่ว่าเดือนหน้าก็ต้อง เน้นกันหน่อยนะ แสงมืดนะครับ มาเปิดครับ25ใบใส่หมดเดี๋ยววันจันทร์เปิดอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าอยากได้ไทจินะครับยามาโตะก็อยากได้ไทจิก็อยากได้บอกเลยอยากได้ทั้งคู่ครับแต่ไอดีนี้ยามาโตะมันออกมาแล้วโอ้โหเหมือนไอดีหลักเลยว่ะไอตัวนี้มันทำไมวะไล่เก็บดัน400ไปปลายยังได้เลยนะ โอ้โหบางทีก็น่าเบื่อครับบางทีมันก็อยากได้ Ranger ตัวอื่นมาใช้บ้างนะ8ดาวตัวดีๆครับ ที่แบบพอจะจับมาเล่นได้เนี่ย ก็เซ็งอยู่นะอันนี้ผมก็ feedback อยู่เหมือนกันครับ เขาก็รับอยู่นะเพียงแต่ว่ามันจะทำตอนไหนก็ยังไม่รู้ครับคือมันต้องมี Ranger ที่ เรียกได้ว่า โละทิ้งออกจากระบบก็คือจะไม่มีในตู้กาชานะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นไปหมดทุกตัวไม่ได้ครับมันต้องมีเฉพาะบางตัวเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของข้อมูลเกมไฟเกมความจุอะไรประมาณนี้นะ ดูดิไทจิจะมาไหมไอดีนี้ ไม่ได้ไม่เป็นไรเล่นทีมเดิมเดือนหน้าตามล่าหาแสงมืดใหม่ability ใหม่นะเกียร์ก็ ซัมเมอร์นะครับ รอบหน้าซัมเมอร์กับเกียร์กบนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกโค้ดแพ็คนะเดือนปกติก็จะเป็นแพ็คต่างๆนะครับแล้วก็เขาวงกตนะครับอีเวนต์ก็บอกไปแล้วครับมีอีเวนต์แจกของพึบพับกับตัวแจกฟรีเนี่ย เราก็นึกอยู่ว่าแต่ไม่ใช่ดิคือเขาแค่เทียบเคียงเฉยๆเพราะมันคล้ายๆกับ กระดานหมุนซึ่งกระดานหมุนมันจะมีตัว drop ฟรีซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัว drop ฟรีมาหรือเปล่านะในเดือนหน้านะเดือนหน้าก็พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับนะครับแต่ Ranger น่าจะเก่งก็คงจะเปิด Ranger แล้วก็เกียร์นะก็คงไม่ได้พักผ่อนแหละส่วนสิงหาก็ ได้แว่วๆมาว่าก็ไม่แผ่วผมก็ไม่รู้นะคำว่าไม่แผ่วนี่คือยังไงครับก็เราติดตามระวังแผนกันนะครับทิ้งท้ายกันด้วยเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะแล้วเพจขายดีเกมเรนเจอร์นิโนช็อปเนื้อจางอันนี้เจ้าเดียวกันหมดครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสายดีห้ามพลาดครับไปดูได้เลยบนเว็บนี่มีสินค้าเพียบเลยครับส่วนที่เพจก็ขาย ID ครับเป็น ID ป้ายเหลืองเว็บ3 ID ชาตินะครับนะครับก็ไปเลือกได้นะโคโลโบดิจิมอนนะโคโลโบเก่าแสงมืดอยากได้แบบไหนเอามาปั้นเล่นเองปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับใครที่ได้ ID นะครับหรือซื้อ ID จากบนเว็บไปนะให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ID ได้เลยนะครับส่วนที่เพจก็ฝากกดติดตามด้วยนะสาย ID นะติดตามทั้งเว็บทั้งเพจเลยนะครับส่วนกลุ่มพูดคุยหลักแสนใครอยากเข้ากลุ่มนะพูดคุยนะครับซื้อขายดีนะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทั้งเว็บครบวงจรนี้ช็อปนะเพจขายดีนี้ช็อปนะแล้วก็กลุ่มพูดคุยหลักแสนฝากไปกดติดตามด้วยนะใครสายดีก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ